สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าดูแล้วเหมือนจับคู่มวยมาชกกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าเรื่องของไฮไฟเรื่องของลำโพงหรือเครื่องเสียงเนี่ย มันจะมีปลีกย่อยอะไรที่แตกต่างกันไปเป็นเรื่องปกติแล้วก็ความชื่นชอบ ของคนเนี่ยถ้าคุณชอบ A เนี่ยโอกาสจะชอบ B นี่ยากคนชอบ B ก็โอกาสที่จะชอบ A นี่ยากเพราะว่าแต่ละคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง แต่ว่าบางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็มักจะบ่นว่าโอกาสที่จะเข้ากรุงเทพในการฟังเครื่องเสียงและลำโพงเนี่ยมันค่อนข้างน้อย โดยเหตุนี้เนี่ยทำให้ท่าน มักจะเลือกจากที่ นักวิจารณ์พูดถึง นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยตัดสินใจเลือกไปเลยซึ่งแบบนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองซึ่งเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามเนี่ยท่านผู้ชมต้องเชื่อหูตัวเองมากกว่าเพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์ใดๆซึ่งต่อไปนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมพูดถึงเนี่ย ท่านต้องจำคำพูดผมเสมอว่าต้องไปลองฟังเองดูก่อนทุกครั้ง เพราะทุกคนมี bias หมด bias ก็คือการที่จะโอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันมีได้หมดแม้ว่าจะตั้งตนเป็นกลางมากสักแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ มันยากอะเพราะความชอบแต่ละคนนี่ต่างกันแต่ว่าโดยประสบการณ์ที่ นักวิพากษ์วิจารณ์หรือคนที่ เป็นนักทดสอบเครื่องเสียงอะไรต่างๆที่เขาพยายามที่จะบ่งบอกกับท่านเนี่ย เขาก็มีพื้นฐานของเขาตรงที่ว่าเขาใช้เครื่องใช้ลำโพงอะไรที่อาจจะแตกต่างจากท่านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการบ่งบอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงแบบ 100% การเอาลำโพง สองคู่มา นำเสนอในวันนี้ผมต้องเรียนนิดนึงนะครับว่าโดยเจตนาคือเป็นลำโพงที่ดีทั้งคู่แล้วก็สุดยอดด้วยกันทั้งคู่ในราคา ที่เรียกว่าเฉียดกันมากเลยนะครับ คือ 130,000 กว่าบาทนะครับเพราะมีหลายท่านเนี่ยเรียกร้องกันมากว่าอยากให้พูดถึงลำโพงประมาณแสนกว่าบาทเพราะว่ากำลังมองดูอยู่แล้วก็ คำวิพากษ์วิจารณ์ต่อไปนี้เนี่ยเป็นหูของผม เป็นเพลงที่ผมชอบเป็นเครื่องที่ผมใช้เป็นประสบการณ์ที่ผมมีนะครับ ถือเป็น 100% ไม่ได้ต้องถือเป็นความคิดเห็นของคนคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่เหลือเนี่ยท่านจะต้องไปหาข้อมูล จริงๆประสบการณ์จริงด้วยตัวของท่านเองนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วผมยกย่องท่านว่า ถ้าสองคู่นี้ท่านไม่ชอบท่านอาจจะไปชอบคู่อื่นๆอีกก็ได้มันไม่แน่นะในเรื่องของลำโพงเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ผู้ชมที่เป็นแฟนคลับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายลำโพงหรือเครื่องเสียงเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าการวิพากษ์วิจารณ์นั้นขอให้เปิดใจกว้างๆแล้วยอมรับกับมันบ้างนะครับ นะฮะเพราะอะไรฮะเพราะอะไรที่เราพูดถึงแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายว่าทัศนคติของผมเป็นอย่างเงี้ย ส่วนใครเชื่อไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะผมไม่สามารถที่โน้มน้าวใครได้ว่าควรจะซื้อคู่นี้หรือซื้อคู่นั้น ในลำโพงเนี่ย เพราะเหตุผลที่ว่าทุกคนมันชอบไม่เหมือนกันหรอกแต่ เราในฐานะพยายามจะทำตัวให้เป็นกลางเนี่ยก็ต้องแจกแจงให้ได้หมดว่าลำโพงคู่นี้ แนวเสียงเป็นยังไงคือสิ่งที่เราอยากรู้มากนะครับเล่นยากง่ายแค่ไหนใช้แอมอะไรดีอันนี้ผมว่ามันเป็นประโยชน์หรือคู่นี้เนี่ย มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงและที่เราควรจะทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดถ้าเราชอบมันนะครับ สินค้าเครื่องเสียงจากบริษัทดังๆทั้ง2บริษัทเนี่ยผมบอกได้เลยนะโดยเฉพาะลำโพงเนี่ย เขาทำการค้นคว้าวิจัยมานานปีนะครับ ไอ้เรื่องที่จะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเรามีเงินจะซื้อแพงสักขนาดไหนรุ่นไหนยิ่งแพงมันยิ่งดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในงบแสนบาทเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณ6คู่7คู่แต่วันนี้จะยกมาพูดแค่2คู่ก่อนนะครับ แล้วก็ให้บังเอิญว่าทั้ง2คู่เนี่ยราคาของเขาเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับอย่างเช่นคู่แรกนะครับ Gauder Acoustic Acrona 40 อันนี้ต้องถือว่าเป็น top hit ในตลาดนะครับร้านผู้จำหน่ายก็คือทางปีนัทนี่ขายดีดีมากๆนะฮะไม่ว่าจะเอาไปดูหนังไปฟังเป็น home theater หรือจะใช้ทีเดียว 5-6 คู่สำหรับที่จะใช้ระบบ Dolby Atmos ก็มีคนใช้มาแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นของทางบริษัท Bulldog Audio คือ Dynaudio Spatial 40 นะครับผมต้องเรียนว่า Dynaudio Spatial 40 เนี่ยมันเป็นลำโพงที่ผลิตออกมาน้อยนะครับเป็น Limited นะครับราคาอยู่ที่ 137,000 บาทนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเฉียดกันเลย 130,000 ด้วยกันทั้งคู่นะครับสไตล์นั้น อาจจะพูดได้ว่าเรากำลังเจอสาวสวยทั้งสองคนคุณจะเลือกคนไหนนะครับ อย่างนี้ดีกว่านะครับคุณก็จะได้เห็นภาพพจน์ที่ง่ายแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีอคติอะไรทั้งสิ้นกับ ตัวแทนจำหน่ายหรือผู้จำหน่ายหรือตัวลำโพงเองไม่มีอคติ เวลาพูดเนี่ยผมพยายามจะแจกแจงรายละเอียดเท่าที่ตัวเองได้สัมผัสซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าน้อยคนจะกล้าเอามาวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่า ดีเสมอตัวนะครับ พลาดก็ชั่วเข้าตัวเองนะฮะมันไม่ได้ง่ายนักก็ต้องทำความเข้าใจกันตั้งแต่แรกก่อนนะครับว่าลำโพงทั้งคู่นี้ผมคัดเลือกมาแล้วมันมีอยู่6คู่จาก2คู่แรกที่พูดก่อนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคู่หนึ่งนะครับก็คือตัว Dynaudio Spatial 40 เนี่ยนะครับมันกำลังจะหมดไปจากตลาดเพราะนั้นใครสนใจต้องรีบช้ามากไปเนี่ยนะครับมันไม่ทันนะก็ต้องบอกว่าของมีจำนวนน้อยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันซิว่า เราจะใช้เงิน 100,000 สำหรับซื้อลำโพงเนี่ยท่านคิดมากหรือคิดน้อย จาก 5-6 หมื่นไต่ระดับมาที่แสนเนี่ย1เท่าตัว แต่ถ้าจากแสนเนี่ยเราจะได้ลำโพงให้ดีกว่าแสนขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่150,000 160,000แล้วท่านผู้ชมมันจะกลายเป็นว่า200,000 อัพขึ้นไปมันถึงจะดีไปกว่านี้อย่างเห็นจะแจ้ง เทคนิคในการออกแบบของลำโพงแต่ละคู่ที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้เขามีความเป็นเฉพาะตัวของเขาเองซึ่งแตกต่างจากกันเพราะนั้นผมจะต้องหยิบยกมาพูดก่อนที่จะถึงตอนท้ายว่า จุดเด่นจุดด้อยเป็นอย่างไรแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยมันตรงกับบุคลิกที่ท่านชอบไหมบุคลิกคนบุคลิกลำโพงครับท่านผู้ชม อย่างที่ผมมักจะเปรียบเทียบกับหญิงสาวสวยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมันเป็นเรื่องจริงคุณจะหาคู่ชีวิตสักคนหนึ่งเนี่ย มันมองไม่ตรงกันหรอกนะครับยากมากที่คนเราจะมีความเห็นตรงกันไม่งั้นมีแฟนคนเดียวกันทั้งโลกแล้วทำไงกันนะแย่งกันตายครับมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้ก็คือผมจะอ้างอิงหลักที่ความเป็นมอนิเตอร์ความเป็นกลางของเสียงดนตรีที่เราได้ยินแล้วถึงจะนำมาวิพากษ์ลำโพงทั้งคู่ว่าโดยบุคลิกของเขาเนี่ยลำโพงทุกคู่มีบุคลิกหมดไม่ใช่ดนตรีตรงๆทั้งหมดยกเว้นลำโพงมอนิเตอร์ซึ่งสร้างมาสำหรับ broadcasting หรือว่าใช้งานในสตูดิโออันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ลำโพงที่ฟังในบ้านเนี่ย บุคลิกของเขาก็คือบุคลิกของคนออกแบบ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่ชอบเขาก็คือบุคลิกในแบบเดียวกันที่ชอบครับคนชอบ Dynaudio นะครับคุณ ไปแหย่เขาให้ตายยังไงเขาก็ไม่ซื้อ Gauder Acoustic หรอกครับ คนที่ชอบ Gauder Acoustic นะครับ คุณไปยุยงยังไงเขาก็ไม่ซื้อ Dynaudio หรอกครับคือ มันสองบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่างที่ผมบอกว่าหญิงสาวสองคนที่สวยๆทั้งคู่เลือกเอาเองนะครับ ผมมีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์ว่านิสัยใจคอเป็นยังไงยิ้มแล้วเห็นฟันสวยไหมนะครับใส่ตุ้มหูนี้แล้วดูดีไหมถ้าใส่ชุดแล้วมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับต้องบอกว่านี่มันเป็น ประสบการณ์ซึ่งผมฟังมาทั้งคู่แบบ ชุ่มโชกพอสมควรถึงกล้านำมาพูดนะครับไม่ใช่มั่วครับท่านผู้ชมนะเรื่องพวกนี้มั่วไม่ได้นะครับนะ ผมบอกแล้วไง ดีเสมอตัวไง <laughs> ใช่ไหมฮะโอเคครับท่านผู้ชมเรามาเข้าถึงเนื้อเรื่องกันเลยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย รู้สึกรีแลกซ์เวลาที่เราจะคุยถึงเรื่องเพลงดนตรีเครื่องเสียงอะไรเนี่ยอย่าซีเรียสมากนะครับ ไม่ใช่ว่าบางคน ใช้ ลำโพงคู่นี้อยู่แล้วพอวิพากษ์วิจารณ์หน่อยเนี่ยโอ้โหไข้ขึ้นเลยนะครับมีความรู้สึกแหมแค้นเคืองมากเลยไม่น่ามาว่าลำโพงแล้วนะมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ตั้งใจให้เป็นกลางๆครับผมไม่มีอคติกับใครจริงๆโอเคครับ พอเข้าใจกันนะว่าเรากำลังจะเดินทางไปสู่การเปรียบเทียบลำโพงในแต่ละคู่ระดับแสนเนี่ยอาจจะ 2-3 ครั้งถัดไปข้างหน้าแต่คู่แรกที่ยกขึ้นมาให้เห็นว่าหญิงสาวทั้งคู่นี้เมื่อมาประกวดนางสาวไทยแล้วเนี่ยใครมีลักษณะยังไงพอจะมีโอกาสได้ไปประกวด Miss Universe บ้างไหมเนี่ยนะก็มีทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ แล้วมันก็ มีอะไรที่ใกล้กันและมีอะไรที่ opposite ตรงกันข้ามกันอยู่ทั้งคู่นะครับผมจะพูดถึงคู่แรกก่อนนะครับซึ่งมันรีบๆจะหมดจากท้องตลาดแล้วต้องรีบหน่อยนะครับนะตัวแทนเองเนี่ยเขาก็ย้ำเตือนมาหลายครั้งว่าอย่าช้าทีเดียวนะ ช้าแล้วอดนะครับต้องเป็นลำโพงที่ทุกคนจ้องกันตาเป็นมันโดยเฉพาะ Dynaudio คู่นี้คือ Spatial 40 เพราะว่า Dynaudio เนี่ย ฉลองครบรอบ 40 ปีด้วยการออกลำโพงรุ่นนี้มามันย่อมมีความหมายนะครับ สีตู้เนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับจะมีอยู่2สีนะครับเป็นลักษณะ high gloss นะครับเป็นมัน สีหนึ่งจะออกสีเทาอีกสีหนึ่งจะออกสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยเป็นไปได้ว่าน่าจะหมดจากท้องตลาดแล้วยังไงก็สอบถามตัวแทนดูนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผม test เนี่ยนะฮะตอนนั้นก็เหลือไม่กี่คู่แล้วนะฮะก็หวังว่าประเทศไทยจะได้มามากพอเพียงสำหรับคนที่ต้องการฟังการเล่นลำโพงราคาแสนเนี่ยมันดีอย่างนึงท่านผู้ชมครับโอกาสที่เราจะเปลี่ยนในวันข้างหน้านี่ยากมากเพราะเป็นลำโพงที่ค่อนข้างจะพูดได้ว่า perfect นะครับ คนออกแบบก็ต้องประเภทที่เรียกว่า เคี่ยวรากดินแล้วนะครับเพราะนั้นเสนอของพวกนี้มันต้องดีด้วยกันทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าชอบตัวไหน ตัว Spatial 40 เนี่ยนะครับเป็นลำโพงที่ใช้ tweeter แบบโดมอ่อนนะครับดั้งเดิมความเดิมของ Dynau เลยแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เราเรียกว่า Esota นะ Esota นี่ก็จะเป็น tweeter ที่มีเขาเรียกมีช่อง chamber ในตัวเองที่ทำให้การทำงานของ tweeter เนี่ยมีการกระจายที่ดีระบายความร้อนที่ดีแล้วทุกอย่างนี้มัน perfect มากนะครับเสียงแหลม Dynau คือเสียงแหลมที่สะท้านใจคนทั้งโลกเราบอกอย่างนั้นได้เลยว่าเป็นลำโพงโดมที่น่าจะพูดได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของลำโพงโดมในโลกใบนี้ก็ว่าได้นะครับในแง่ที่เราต้องยอมรับนะครับในขณะที่ไซส์ของมันก็คืออยู่ที่ 28 มิลลิเมตรเป็น soft dome tweeter นะครับนะฮะที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้กับ Spatial 40 โดยเฉพาะ 2 ก็คือตัว Woofer นะครับก็เป็น Woofer ในตำนานอย่างว่าก็คือใช้ MSP รุ่นก็คือ 17W75 เป็น Woofer ที่สุดยอดมากวัสดุของเขาเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการผลิตขึ้นมาใช้เฉพาะลิขสิทธิ์ของ Dynau เท่านั้นอย่างที่ผมเคยอธิบายไปรวมทั้ง crossover ที่สามารถตัดจุดความถี่ได้แม่นมากทำให้รู้สึกความราบรื่นของเสียงเนี่ยจะโอเคที่สุดแล้วอย่างหนึ่งก็คือลำโพงคู่นี้เป็นลำโพงต่างจากลำโพง Gauder Acoustic อย่างสิ้นเชิงคือเป็นลำโพงตู้เปิดมีท่ออยู่ด้านหลังการมีท่ออยู่ด้านหลังนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสียคือว่าเราต้องจูน port ให้เป็นนะครับระยะหลังเนี่ยถ้าเราจูนดีๆเราจะได้เบสมาหึมาใหญ่กว่าตู้ลำโพงมากถ้าเราจูนไม่ดีนี่เบสอาจจะบวมเบสอาจจะน้อยเพราะนั้นตรงนี้ถือว่า เป็นลำโพงซึ่งท้าทายคนฟังพอสมควรว่าคุณ มีความสามารถที่จะ set up ได้ดีขนาดไหนด้วยนะครับนี่ถือเป็นสุดยอดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ขั้วลำโพงเนี่ย เหมือนกันเลยทั้งคู่ครับคือเป็น single wire คือ Dynau เนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ยผมสังเกตเขาจะไม่ทำลำโพงที่มี bi-wiring เด็ดขาดนะนอกจากรุ่นที่มันใหญ่จริงๆเพราะว่า เขาเชื่อมั่นว่า Amplify ทั่วไปเนี่ยขับแบบซิงเกิลเนี่ยการเลื่อนของ phase มันจะน้อยกว่าดีกว่าไปขับ bi-wire แล้ว phase เลื่อนนะครับยุคหนึ่งเนี่ย มีคนบ้าคลั่งเรื่องของ bi-wiring มากนะครับ ซื้อลำโพงนี้ต้องดูด้านหลังก่อนเลย มันมีขั้ว2ชุดหรือเปล่า อันนี้เพี้ยนนะผมว่าไอ้การมีขั้วลำโพง2ชุดไม่ได้หมายความเสียงมันจะดีกว่านะฮะอันนั้นเป็นความเพี้ยนส่วนตัวของท่านกันเองนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าการที่มีเนี่ย มันมีทั้งข้อดีข้อเสียคือถ้าแอมไม่ดีพอเนี่ย phase shift แน่นอน phase shift ก็คือ ผิดเฟสแน่นอนยากมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเป็นซิงเกิลแล้ว ถ้าเกิดไปเจอลำโพงใดที่เขามีขั้ว bi-wiring อย่างเช่นของ BW ของ ELAC ของ ยี่ห้อใดๆก็ตามในท้องตลาดเนี่ยท่านควรที่จะใช้ตัว jumper ดีๆ แล้วก็ใช้ซิงเกิลดีกว่า อันนี้ผมยืนยันนะครับนะฮะตัวSpecial 40 เนี่ยนะครับเป็นลำโพงที่ถ้าท่านสังเกตดูนะครับไม่ใช่ลำโพงที่ตู้เหลี่ยมแบบโดยตรงนักนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีการ slope นะฮะเพื่อสอดรับกับการที่เสียงจะส่งไปด้านหน้าเหมือนกับเราทำเป็น horn นะครับก็คือว่ามันจะเปิดได้กว้าง แล้วก็อาการที่กระทบด้านหลังของตู้เนี่ยที่ปกติมันจะมีลำโพงตู้เหลี่ยมเนี่ยมันจะหายไปนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับตัว Gauder Acoustic Acrona 40 ก็คือเขาก็จะโค้งเป็นลำเรือด้านหลังเหมือนกันเพื่อให้เกิดการกระทบกระทั่งทางด้านของ deflection เนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับนะลำโพงคู่นี้ ผลิตในเดนมาร์กนะครับ ที่โรงงานของ Dynaudio เองนะครับ ทีนี้ผมมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือว่า ความไวของลำโพงนะครับ อันนี้อาจจะไวต่ำ กว่าตัว Gauder ก็คืออยู่ที่ 86 เดซิเบลนะครับนะฮะแล้วก็ impedance ของเขาคือ 6 โอห์มนะครับขับไม่ยากจนเกินไป ถ้าพูดถึงว่านะฮะแล้วก็ใช้กำลังขับเต็มที่ได้ถึง 200 วัตต์ของแอมนะฮะเป็นรุ่นที่ ต้องรีบกันหน่อยท่านผู้ชมถ้าสนใจคู่นี้นะครับ เพราะว่าลำโพงออกมาเฉพาะครบรอบ 40 ปีเท่านั้น แล้วก็ไม่แน่ว่า รายการออกไปแล้วเนี่ยลำโพงจะเหลือให้ท่านหยิบจับจองกี่คู่นะครับ ก็ต้องรีบกันจริงๆนะครับนะฮะ เพราะว่าลำโพง Dynaudio เนี่ยแม้กระทั่งในตลาดมือสองนั้นราคาก็ไม่ตกนะครับ เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ เป็นลำโพงที่ ทุกคนพอบอก Dynau ครับมาแล้วครับเสียงหวานเนี่ยเขาจะรู้กันเลยนะครับ ถัดไปครับอีกคู่หนึ่งที่เราต้องวิพากษ์วิจารณ์กัน นั่นก็คือลำโพงที่มีราคา130,000เหมือนกันนะครับแม่ชนกันได้ดีเหลือเกิน นั่นก็คือลำโพง Gauder Acoustic รุ่น Acrona 40 นะครับ อันนี้มีสีให้เลือกเยอะทั้งสีเนื้อไม้นะครับ สีขาวสีดำ แต่ว่าตัวที่ผมจะนำมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นรุ่นที่ผลิตมาหลังสุดนะครับ มีการพัฒนาในเรื่องของโครงตู้ แล้วก็เรื่องของ driver เนี่ยให้มันมีความเยี่ยมยอดมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือเป็นสีที่เราเรียกกันว่า piano high gloss ก็คือทำเป็นลักษณะผิวแบบเดียวกับเปียโน คือการพ่นสีเนี่ยมันต้องพ่นนับเป็น 10 ชั้นนะครับ เพื่อที่จะให้ดำสนิทเหมือนกับ เปียโน นะครับก็คือผิวไม้เปียโนนั่นเองนะครับต้องบอกว่าอันนี้ยอดเยี่ยมมากก็เป็นผลงานของดร.โรแลนด์ โกลเดอร์นะครับก็เป็น นักออกแบบลำโพงของเยอรมันเมื่อสักครู่เราพูดถึงเดนมาร์กตอนนี้เราข้ามมาเยอรมันแล้วครับท่านผู้ชมสาวเยอรมันจะเป็นอย่างไรนะครับนะสาวเดนมาร์กเขาออกเหลี่ยมๆแล้วก็ เขาเรียกว่า มีทรงเรียวไปทางด้านหลังเป็นเหลี่ยมหักเหลี่ยมนะเป็นรุ่นหักเหลี่ยมแต่ถ้าเป็น เกาเดอร์เนี่ยเป็นรุ่นหักกลมคือโค้งกลมเหมือนท้องเรือนะครับเพราะนั้นเนี่ยสาวเยอรมันจะเป็นอย่างไรบ้างในราคาที่130,000พอๆกันนะครับตัวนี้นะครับตัววูฟเฟอร์เนี่ยสังเกตนะครับท่านผู้ชม มันลื่นๆนะครับก็คือไม่มี dust cap อยู่ตรงกลางเป็น X-Pulse Diaphragm ซึ่งเป็นการพัฒนาขึ้นมาอย่างที่เรียกว่าใช้อลูมิเนียมนะครับอยู่ด้านหน้าแล้วก็ใช้โพลิเมอร์เนี่ย coating เข้าไปนะมันจะเบาแกร่ง ไวนะครับกระชับแต่ tweeter นั้นใช้แบบ Air Motion นะครับก็คือว่าเป็นลักษณะแผ่นฟิล์มที่ไม่คล้ายแผ่นฟิล์มทีเดียวก็คือมีลักษณะการพับเหมือนหีบที่บีบอากาศแล้วมันจะกระจายออกมากว้างความถี่เสียงแหลมจึงไปได้สูงมากๆนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัว Gauder Acoustic Acrona 40 เนี่ยก็ต้องบอกว่าความจุดเด่นมากๆของเขาก็คือตัว tweeter จริงๆเพราะว่าเป็น tweeter ที่ เรามักจะเรียกกันว่าเป็นแผ่นฟิล์มแต่จริงๆไม่ใช่ ribbon นะครับตัวนี้เป็น Air Motion นะครับมันเหมือนหีบเพลงชักนะครับนะแล้วก็การส่งสัญญาณนี่มันจะไวแล้วก็จะเด่นในเรื่องของเวทีในด้านกว้างนะครับ ระหว่างกว้างและลึกเนี่ยผมคิดว่ากว้างมันจะกว้างมากกว่าลึกนะครับนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องน้ำเสียงกันตัวนี้เนี่ยนะครับ ตู้ใกล้เคียงกันเลยด้วยนะครับ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ เล็กมากกว่ากันน้ำหนักตู้ของตัว Gauder Acoustic เนี่ยอยู่ที่ข้างละ12ปอนด์12ปอนด์ก็ประมาณสัก 5-6 โลนะครับก็ใช้ได้นะครับหนัก ส่วนตัว Dynaudio นั้นจะหนักกว่านะครับก็คือ 17.9 ปอนด์นะระหว่าง 12 ปอนด์กับ 17.9 ปอนด์ก็เรียกว่าถ้าเป็นนักมวยชกกันเนี่ยแหมมันก็อยู่คนละรุ่นนะแต่จริงๆแล้วคือรุ่นเดียวกันนะเป็นลำโพงนะเป็นลำโพงที่ต่างจาก Dynau ตรงที่ว่า Dynau เป็นตู้เปิด port หลังใช่ไหมฮะแต่ว่าตัว Acrona 40 นั้นเป็นตู้ปิดทึบเลยนะฮะการเป็นตู้ปิดทึบเนี่ยสิ่งที่เราสังหรณ์ใจตั้งแต่แรกคือความไวน่าจะต่ำกว่า Dynau แต่จริงๆแล้วความไวกลับสูงกว่าอยู่ที่ 90 เดซิเบล ระหว่าง 90 กับ 86 เนี่ยถ้าลองนับดูนะ 86ใช่ไหม87 88 89 90 ใช้แอมป์ตัวเดียวกันเนี่ยนะฮะ ความไวจะมากกว่ากัน 1 เท่าตัว 3 dB คือ 1 เท่าตัวนะครับนี่ถึง 4 dB ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ย Gauder Acoustic ถ้าดูเผินๆแล้วน่าจะขับง่ายกว่า Dynau แต่ในความเป็นจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะไปวิพากษ์ให้ดูนะครับนะมันไม่ได้ เป็นอย่างที่ท่านคิดเสมอไปดอกเจ้า มันไม่ใช่ที่เราคิดทั้งหมดนะ ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ลำโพงเนี่ยนะครับทั้งคู่เนี่ยนะครับ ทั้ง Dynaudio นะครับ Spatial 40 แล้วก็ตัว Gauder Acoustic นะครับ Akrona 40 เนี่ย เป็น ตัวแทนของเสียงที่มีความแตกต่างกัน แต่มีความเป็นดนตรีที่สวยงาม tonal balance ที่ดีด้วยกันทั้งคู่ เฉียดฉิวกันมาก ผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าน้ำเสียงของทั้งคู่เนี่ยฟังแล้วตัดสินใจยากด้วยกันทั้งคู่ เหมือนสาวทั้งคู่ที่สวยงามมากนะครับ เพียงแต่คนหนึ่งใส่ชุดแดงคนหนึ่งใส่ชุดเหลืองเนี่ย มันจะเลือกชุดไหนดี คือมันใกล้กันมากจริงๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องน้ำเสียงถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก แต่ว่า Gauder Acoustic เนี่ยเขาจะมี crossover ที่ไม่เหมือน Dynau อีกอย่างหนึ่งก็คือ การตัดจุดความถี่ของเขาเนี่ยน่ากลัวทีเดียวนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าลำโพงทั่วไปเนี่ยไม่สามารถจะทำได้แบบ Gauder Acoustic เพราะว่าอะไรฮะ crossover เนี่ยตัดด้วยความลาดชันที่ 50 dB ต่อ octave นะครับ 50 dB คือสัญญาณมาตูมเนี่ยหักลงเลย สัญญาณมาตูมนี่หักลงเลยว่าทุ้มกันแหลมเนี่ยมันจะไม่ ค่อยๆลาดโค้งมาแบบที่เราดูใน curve ทั้งหลายจะไม่เป็น เพราะนั้นเนี่ย driver ต้องดีนะฮะถ้า driver ไม่ดีเนี่ยพังเอาง่ายๆเพราะว่ามันไวเหลือเกินนะครับ และการทำ crossover แบบนี้ไม่ง่ายนะไม่หะหมูนะฮะ หมูกิโลเกือบ200แล้วนะครับ อันนี้ยิ่งกว่าหมูอีกนะครับ ยากมากนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่มีความต้านทาน 4 โอห์มในขณะที่ Dynau เนี่ยเป็นลำโพงความต้านทานเฉลี่ย 6 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกแอมป์การอะไรเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่าเอาเทคนิคทางด้านของ specification เนี่ยเป็นหลักนะสเปคเนี่ยจะสำคัญน้อยกว่าการ matching จริงๆ ที่เราไปลองฟังด้วยตัวเองจริงๆนะครับ ตอนนี้แหละครับ ทิ้งท้ายเราจะมาวิพากษ์เรื่องเสียงกับเรื่องของความเป็นบุคลิกของลำโพงทั้งคู่นี้ว่าอะไรคือตัวท่าน อะไรคือตัวลำโพงที่มันตรงกับท่านนะครับเอาลองมาดูกัน ผมเอาเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องแนวเสียง นะเรื่องแนวเสียงเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเปรียบเหมือนภาพถ่ายนะครับ Akrona 40เนี่ยเหมือนภาพที่ถ่ายได้อย่างคมชัดเกลี้ยงเกลา สะอาดสด สดใสแล้วก็ สมจริง นะฮะนั่นคือ เกณฑ์แบบหนึ่งที่นักศิลปะจะชอบภาพคมชัด แล้วก็มีรายละเอียดที่ดีเนี่ย Gauder Acoustic เป็นเช่นนั้น Akrona 40 นะครับ ชัดเจน ชัดเจนรายละเอียดดีนะครับ แล้วก็เสียงเบสพอตัวนะครับ พอตัวไม่น้อยหน้าใครนะครับ ในขณะที่ Dynaudio เนี่ยออกไปในแนวอ่อนหวานละเมียดละไม ไม่ได้หมายความว่า Gauder มันไม่อ่อนหวานนะแต่ว่าความอ่อนหวานของ Dynau เนี่ย จะดูเป็นบุคลิกที่ชัดกว่าตัว Gauder Gauder เนี่ยเสียงกลางร้องเสียงร้องด้วยกันผมเปรียบเทียบเสียงร้องด้วยกันมันจะเห็นง่าย ก็คือว่าเสียงร้องจาก Gauder Acoustic เนี่ย เคลียร์ชัดเจน เป็นชิ้นเป็นอันเสียงดนตรีเป็นชิ้นเป็นอันในขณะที่ Dynau เนี่ยในความชัดเจนของ Dynau เหล่านั้นเนี่ย มันจะมีบางส่วนที่พลิ้วไหวอย่างที่ไม่เหมือนลำโพงอื่นคือจะมีความสวยงามนะครับสวยงามอยู่ในตัว เหมือนถ้าเราถ่ายภาพก็คือภาพที่ soft แต่ก็ยังมีความคมชัดอยู่ นะบุคลิกจะเป็นลักษณะโรแมนติกด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะลำโพงทั้งสองคู่เนี่ยเสียงค่อนข้างโรแมนติกคือฟังแล้วเคลิบเคลิ้มง่ายนะครับหลงเสน่ห์ง่ายนะครับ เพียงแต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ใช้น้ำหอมคนละกลิ่นนะที่ใกล้เคียงกันมันยากจะตัดสินใจยากเหลือเกินพระคุณเจ้านะครับเพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะดูกันต่อไปก็คือ ถ้าเราชอบคู่ไหนเลือกคู่นั้นได้เลยครับทั้งสองคู่นี้ไม่ผิดหวังนะครับเพียงแต่ Dynau เนี่ยระยะเวลาของลำโพงคู่นี้อาจจะ อยู่อีกไม่นานเพราะว่าเป็นลำโพงรุ่นครบรอบ 40 ปีนะครับเขาอาจจะไม่ได้ทำมาจำนวนมากนักนะครับ สองที่ผมจะพูดถึงก็คือว่าความไวต่อขาตั้งนะครับระหว่างตัว Gauder Acoustic Acrona 40 กับตัว Dynau เนี่ยความไวต่อขาตั้งเนี่ยถ้าเราใช้ขาตั้งแบบกลางๆที่เป็นโลหะทั่วไปนะครับไม่ได้ใช้ขาตั้งเฉพาะที่ออกแบบมาอย่างเช่น Dynau เนี่ยเขามีขาตั้งแบบมวลเบาของเขามาเพื่อใช้กับลำโพงเขาโดยเฉพาะนะฮะถ้าใช้ขาตั้งของเขาเองเนี่ยดีที่สุดนะฮะแต่ถ้าสมมุติเราใช้ขาตั้งโดย basic ทั่วไปผมสมมุติว่าเป็น Rowan ที่ผมใช้อยู่ประจำแล้วก็นะครับถ้าใช้ขาตั้งตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ความ sensitive ต่อขาตั้งเนี่ยระหว่างตัว Gauder Acoustic Acrona 40 กับ Dynaudio เนี่ย Dynaudio เนี่ยอ่อนไหวกว่าเนี่ยมันมีทั้งทางดีและไม่ดีในความคิดเรานะครับก็คือว่าถ้ามันอ่อนไหวมากๆเนี่ยเวลาเราเซตมันจะยากกว่าใช่เลยครับการเซต Dynau เนี่ย อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า Gauder Acoustic เล็กน้อย เล็กน้อยนี่อาจจะหมายถึง 3 วันก็ได้นะครับท่านผู้ชมการ set up ลำโพงเนี่ยกว่าเราจะพอใจมันใช้เวลานะครับตัว Gauder Acoustic เนี่ยความไวต่อฐานรับของมันหรือขาตั้งเนี่ย จะปานกลางในขณะที่ Dynaudio เนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive สูงนะครับเพราะนั้นมันเป็นทั้งแง่ดีแง่เสียก็คือ แง่เสียก็คือเราจะต้องใช้เวลานานกว่าปกติในการ set up แต่แง่ดีก็คือว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าลำโพงเนี่ยเป็นเสมือนครูเราสามารถสอนเราได้ว่าเซตณตรงไหนจุดไหนเป็นตรงจุดที่ดีที่สุดผมถึงสอนท่านผู้ชมเสมอที่เป็นผู้ที่ติดตามงานผมเป็นประจำนี่ว่า สมุดสักเล่มหนึ่งนะครับเล็กๆบันทึกไว้ ให้คะแนนความถี่เสียงเป็นยังไงรายละเอียดเสียงความสะอาดเสียงเสียงเบสเสียงแหลมนะครับเป็นหัวข้อแล้วท่านติ๊กติ๊กไว้ท่านเซตถึงแค่นี้แล้วท่านอะไรอะไรติ๊กติ๊กไว้อย่าใช้ความจำอย่างเดียวนะครับ ความจำของท่านเนี่ยมันไม่มั่นคงถาวรหรอกประเดี๋ยวมีเสียงอะไรเอะอะฟ้าลั่นมาก็ลืมแล้วเมื่อกี้คิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโน้ตลงไปแล้วให้คะแนนมันดีที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้มั่นใจในการฟังในแต่ละคู่นะครับท่านผู้ชมย้ำอีกทีนะครับ Dynaudio ถ้าใช้ขาตั้งของเขาเนี่ยจบความอ่อนไหวจะน้อยลงนะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ใช้ขาตั้งเขาเนี่ยต้องระวังเรื่องความอ่อนไหวอยู่บ้างนะครับทีนี้เรื่องของสภาพแวดล้อมเวลาที่เราไปตั้งลำโพงไปในห้องเนี่ยความสภาพแวดล้อมที่มันจะมีผลต่อลำโพงเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับ Dynau จะมีเอฟเฟกต์ ที่เยอะกว่าตัว Gauder Acoustic Gauder Acoustic เนี่ยเป็นลำโพงที่แปลกมากตั้งตรงไหนเสียงเพราะตรงนั้นนะเพราะมากเพราะน้อยเพราะน้อยอยู่ที่ขั้นเซตนะแต่ Dynau เป็นลำโพงที่ท้าทายเราก็คือว่าตั้งตรงไหนวางตรงไหนก็ตามเนี่ยมันจะสอนให้เรารู้ว่าตรงไหนคือตรงที่ the best ที่สุดสำหรับคุณ ค่อยๆใจเย็นๆอย่าทำตัวเป็นกามนิตหนุ่มเฮ้ยไวนะ ไม่จำเป็นนะฮะคือต้องใช้เวลากับมันทีนี้ท่านจะรู้สึกว่าคุณค่าอยู่ที่การรอคอย ในการ set up นะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมเนี่ย Dynau อาจจะอ่อนไหวกว่าก็ได้ทั้งข้อดีข้อเสียเพราะว่าลำโพงเขาไปจูนท่อเพจด้านหลัง ท่อ ด้านหลังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะ bass reflex แบบนี้ถ้าลองจูนระยะแรกของ Dynau นะผมแนะนำให้ห่างผนังออกมาประมาณ 50-60 เซนหลังจากนั้นขยับเข้าขยับออกทีละนิ้วครึ่งนิ้วพอท่านจะรู้สึกเลยมันเปลี่ยนไปเร็วมากท่านจะรู้สึกว่าท่านจะพอใจในจุดไหนที่ตัวท่านชอบนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาอยู่ ในข้อที่ต้องควรระวังแต่ว่าก็เป็นข้อดี แนวเพลงสไตล์เพลงนะครับทั้งคู่นี้ ฟังคล้ายกันก็คือเพลงที่โรแมนติกเสียงที่สะอาดชอบเพลงร้องความใสฟังได้แม้กระทั่ง classical นะครับนี่เป็นลำโพงที่ ถ่างออกมากว้างมากสำหรับการตอบรับกับดนตรีทั้งคู่นี้ ดีมากๆผมต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่ท่านเลือกต่างหากว่าเสียงกลางเขาจะไม่เหมือนกันตัวหนึ่งที่จะมีความคมชัดและเข้มจริงจัง ในขณะที่ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Dynau เนี่ยนะครับคือในขณะที่ความเข้มจริงจังจะอยู่กับ Gauder Acoustic Akrona 40 ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันฟังแล้วมันคึกคักเร้าใจในขณะที่ Dynau เนี่ย อ่อนหวานสุภาพเรียบร้อยแล้วก็นิ่มนวลนะครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีแต่ความใกล้เคียงกันในเรื่องเสียงกลางก็มีนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันทีเดียวจะมีความเป็นเฉพาะตัวเป็นบุคลิกเฉพาะตัวตรงนี้เป็นความน่าสนใจจริงๆนะครับ สุดท้ายก็คือความยากง่ายในการหาแอมป์อันนี้เราก็ต้องคิดดูนะครับว่า Gauder Acoustic กับ Dynau เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับว่าการหาแอมป์ขับเนี่ย ผมว่าพอๆกันนะไม่ได้ยากไปกว่ากันเท่าไหร่ใกล้เคียงกัน แต่ Dynau เนี่ยอาจจะ fix มากกว่าตรงที่ว่าถ้าคุณยิ่งได้แอมป์ที่มันเข้าคู่กับมันจริงๆเนี่ยศักยภาพมันจะสูงมากในขณะที่ Gauder Acoustic เนี่ยเขามีความประนีประนอมอยู่ในระดับหนึ่งการเล่นแอมป์ที่อาจจะเข้ากับเขาไม่ได้ 100% ก็ยังฟังได้แล้วก็ยังฟังดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองคู่เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับที่เราชอบเสียงจริงๆและเป็นลำโพงที่สุดยอดในระดับ130,000ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ขึ้นอยู่กับท่านเป็นแฟนใคร ผมวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่ามันจะเป็นหนทางหรือแนวทางให้ท่านได้คิดกันอยู่ว่า เราชอบคู่ไหนแล้วเราจะไปเตรียมการตอบรับกับมันอย่างไรอย่างเช่นชอบ Dynau เนี่ยแอมกำลังขับต้องสูงกว่า Gauder Acoustic เพราะว่าความไวมันต่ำกว่า1เท่าตัวกว่านะครับ แต่แอมในปัจจุบันเยอะครับหาไม่ได้ยากอะไรนะครับนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ แอมยี่ห้อไหนนะครับ ได้15วัตต์30วัตต์นี่ถือว่าเก่งมากโอ้โหเดี๋ยวนี้200 300วัตต์ในเรื่องเล็กๆนะจิ๊บจ้อยนะฮะเพราะนั้นเนี่ย ไปดูคู่ของเขาว่าอะไรที่เหมาะที่สุดผมจะไม่บอกกับท่านตรงนี้เพราะว่าท่านสามารถไปฟังที่ร้านแล้วลองเปรียบเทียบคู่นี้ดูได้ผมเชื่อว่ามันจะมีสักคู่หนึ่งที่มันตรงกับใจท่าน อ่อนหวานละเมียดละไมสวยงามเพลิดเพลิน Dynaudio ชอบความเข้มข้นสดสะอาด โปร่งเวทีกว้างก็จะเป็นตัว Gowner Acoustic นะครับในขณะที่ Dynau นั้นมันจะเป็น Image ที่ดีแล้วก็มีความลึกของเวทีดนตรีที่น่าคลั่งไคล้เป็นอย่างยิ่ง คุณผู้ชมครับนี่คือ Best of the Best ทั้งกันทั้งคู่นะครับเลือกคู่ไหนอยู่ที่ใจของท่านเพราะถ้าเป็นสาว สวยทั้งคู่ นิสัยต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับว่านิสัยนั้นจะตรงกับใจท่านหรือไม่ขอให้โชคดีในการเลือกลำโพงนะครับ เดี๋ยวสักครู่ เราจะไป ฟังเพลงจากลำโพงแล้วก็เพลงที่คัดสรรแล้วนะครับ เสาร์นี้จะได้ฟังอะไรนะครับเดี๋ยวได้เห็นกัน